การแข่งขันฟุตบอลแมตช์ที่แฟนบอลชาวไทยเฝ้ารอคอยได้เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ลงสนามพบกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในศึก บี วาย ซี ไลออน ซิกส์ ลีกหนึ่ง ฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบห้าส่วนยี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเพื่อ สาม คะแนนธรรมดา แต่ยังเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลไทย ที่ต่างมีเป้าหมายชัดเจนในการลุ้นแชมป์ลีก และต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทีมในช่วงต้นฤดูกาล บรรยากาศภายในสนามเต็มไปด้วยแฟนบอลจำนวนมาก เสียงเชียร์กึกก้องตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม สร้างแรงกระตุ้นให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งลงสนามด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ตั้งแต่นาทีแรกขององค์การแข่งขัน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและการเตรียมทีมมาอย่างดี พวกเขาครองบอลได้มากกว่าใช้การต่อบอลสั้นและการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดในแดนกลางเพื่อควบคุมจังหวะเกม ขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลือกเล่นด้วยแท็กติกที่รัดกุม เน้นความแข็งแกร่งในเกมรับและรอจังหวะสวนกลับเร็วซึ่งเป็นจุดเด่นของทีมมาโดยตลอด การปะทะกันในแดนกลางเป็นไปอย่างดุเดือด นักเตะทั้งสองทีมเข้าบอลหนักแต่ยังคงอยู่ในกรอบของเกมที่มีคุณภาพ ทำให้ผู้ชมได้เห็นฟุตบอลที่เข้มข้นตั้งแต่ช่วงต้นเกม โอกาสลุ้นประตูครั้งแรกของเกมเป็นของทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด จากการขึ้นเกมทางริมเส้นด้านขวา บอลถูกเปิดเข้ากลางเขตโทษอย่างแม่นยำ แต่แนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังช่วยกันเคลียร์บอลออกไปได้อย่างหวุดหวิดหลังจากนั้นไม่นานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เริ่มตั้งเกมได้ดีขึ้นใช้ความเร็วของแนวรุกในการโจมตีแนวรับของเจ้าบ้าน การสวนกลับแต่ละครั้งสร้างความกดดันให้กับกองหลังของทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด อย่างต่อเนื่องและทำให้เกมเริ่มเปิดมากขึ้น ช่วงกลางครึ่งแรกเกมดำเนินไปอย่างสูสีทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูหลายครั้ง แต่ยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายผู้รักษาประตูของทั้งสองฝั่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เซฟลูกยิงยากๆได้หลายครั้งเสียงปรบมือจากแฟนบอลดังขึ้นทุกครั้งที่มีจังหวะเซฟสวยๆเกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของนักเตะระดับแถวหน้าของลีก เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกความเข้มข้นของเกมยิ่งเพิ่มสูงขึ้น ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พยายามเร่งเกมเพื่อทำประตูขึ้นนำก่อนหมดครึ่งแรกขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงเล่นอย่างมีวินัยและรอจังหวะสวนกลับที่อันตราย จนกระทั่งในนาทีสำคัญเกมก็เกิดจุดเปลี่ยนจากจังหวะลูกตั้งเตะ บอลถูกเปิดเข้ามาในเขตโทษและเกิดการแย่งบอลกันอย่างชุลมุน ก่อนที่บอลจะถูกส่งเข้าประตูไป ท่ามกลางเสียงเฮลั่นของแฟนบอลทำให้เกมเริ่มเดือดขึ้นอย่างชัดเจน ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นของทั้งสองทีมที่ต้องการผลการแข่งขันที่ดีที่สุด ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด พยายามรักษาความได้เปรียบด้วยการครองบอลและคุมจังหวะเกม ขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปรับแผนการเล่นเพิ่มความดุดันในเกมรุกส่งผู้เล่นตัวรุกลงสนามเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการเข้าทำ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้รูปเกมเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีโอกาสบุกมากขึ้นและสร้างความลำบากให้กับแนวรับของเจ้าบ้านหลายครั้ง จังหวะสำคัญในครึ่งหลังเกิดขึ้นจากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบอลถูกต่อกันอย่างรวดเร็วจากแดนกลางไปถึงแดนหน้า ก่อนจะมีการยิงไกลที่ทรงพลังแต่ผู้รักษาประตูของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ยังสามารถป้องกันไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั้งสนาม เกมดำเนินไปด้วยความเร็วสูงนักเตะทั้งสองทีมทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ เห็นได้ชัดว่าผลการแข่งขันนัดนี้มีความหมายอย่างมากต่อทั้งสองสโมสร ในช่วงท้ายเกมความกดดันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพยายามบุกอย่างหนักเพื่อทำประตูตีเสมอ ขณะที่ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ต้องเน้นเกมรับมากขึ้นและอาศัยการสวนกลับเป็นหลัก จังหวะเข้าทำแต่ละครั้งทำให้แฟนบอลลุ้นจนแทบหยุดหายใจ เสียงเชียร์เสียงตะโกนและอารมณ์ร่วมของผู้ชมทำให้บรรยากาศภายในสนามร้อนแรงอย่างที่สุด เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เกมจบลงด้วยผลการแข่งขันที่สะท้อนถึงคุณภาพและความสูสีของทั้งสองทีม นักเตะจากทั้งสองฝั่งแสดงสปิริตนักกีฬา เดินไปขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม แมตช์นี้ไม่เพียงแต่เป็นไฮไลท์สำคัญของฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบห้าส่วนยี่สิบหก เท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในเกมที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของฟุตบอลไทยลีก ที่เต็มไปด้วยแท็กติกความเร็วและความเข้มข้นในระดับสูง การแข่งขันระหว่าง ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด และบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในนัดนี้ จะถูกจดจำในฐานะเกมคุณภาพที่มอบความสนุก ตื่นเต้นและอารมณ์ร่วมให้กับแฟนบอลทุกคน เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และพร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง